สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูระบบการใช้งานระบบคอมพิวเตอร์บนรถบัสนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่เรียกว่า โอ บี เอส โอ บี เอส คือเครื่อง Onboard System จะเป็นอุปกรณ์สื่อสาร ที่เราใช้สำหรับติดต่อศูนย์ หรือว่า ติดต่อกับทางผู้โดยสาร และเป็นเครื่องที่สามารถใช้สำหรับชำระค่าโดยสารได้ด้วยนะครับ ตอนที่ผมมาอเมริกาแรกๆเนี่ย ผมก็สงสัย เอ๊ะ เวลาคนขับรถเมล์เขา ขึ้นรถเมล์มาเนี่ยครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ยเขานั่งอยู่อย่างนี้ แล้วเขาก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์เล็กๆเครื่องหนึ่งอยู่ข้างๆเขา ผมก็สงสัยมันคือเครื่องอะไรนะ ก็อยากจะรู้มาตั้งนานแล้วนะครับ จนได้มีโอกาสมาขับรถเมล์ที่นี่ ก็ถึงจะรู้ว่าอ๋อระบบการใช้งานมันเป็นอย่างนี้ อยากจะแนะนำให้รู้จักว่ามันคือเครื่องอะไรนะครับ เอ่อ เครื่องนี้ก็ บอกทุกอย่าง อย่างแรกคือ route and run R ทับ R นะครับ route หกเจ็ดสี่ นี่คือสายที่ผมขับอยู่ แล้วก็ run ก็คือจำนวน จำนวนของ เอ่อ ตารางงานก็คือเบอร์ สิบสี่ เอ่อ วันนี้วันจันทร์นะครับ เจ็ดโมงเช้า สถานที่ตรงนี้คืออะไร route เจ็ด หกเจ็ดสี่ ไปที่ North West ถนน หนึ่งร้อย Place และถนน เจ็ด นะครับ แล้วมาดูการใช้งานของคร่าวๆเลย นี่ ตรงนี้เลยนะครับ เป็นส่วนที่ผมใช้บ่อยสุด Schedule Schedule คือตารางงาน ตารางเวลางานว่าตอนนี้รถเนี่ย late ติดไม่ติด late ไม่ late ตอนนี้ สิบ นาที คือ สิบ นาทีบวกนี่คือ ผมได้เอ่อเวลาในการพักเบรก สิบ นาทีอยู่ตอนนี้นะครับ เอ่อ
Good morning, operators.
อย่างแรก
The time now is seven thirty-six and ten seconds.
อ๋อนี่ฟัง announcement ก่อนตอนแรกมาถึงก็มี call announcement อันนี้คือ
Transport letter of the day
เป็นการประกาศของทางศูนย์ที่เขา
Henry, border color is black. Unfortunately, at this time,
ประกาศเข้ามาเขาประกาศสองแบบ ประกาศให้กับลูกค้าก็ได้หรือประกาศให้กับคนขับรถก็ได้
we have a disabled truck
ตอนนี้เขา ประกาศให้กับคนขับรถอยู่
on the off-ramp of fifteenth Avenue West at Dravis Street that is blocking up all of you.
ลำโพง ลำโพงอยู่แถวๆนี้ นี่
Do not take the Dravis Street exit.
เห็นไหม
Skip the Dravis Street exit.
นี่นะครับ
I, if you are stuck, I probably see ya.
ลำโพง
We know about it. We're gonna try to get some more help because obviously
นี่ กล้องนะครับ
we can't get you guys around.
กล้องนี้อัดทั้ง
So no one else.
เสียง พูดแล้วก็วิดีโอ
Please do not take northbound fifteenth Avenue West Dravis Street exit.
เดี๋ยวรอ
Do not take the Dravis Street exit.
รอเจ๊เขาพูดที่ จบก่อนนะครับ
Continue on.
เขาประกาศว่าอย่าไปขับ
And for the rest of you, we're getting help.
ถนนเส้นไหน ตอนนี้ถนนเส้นนี้มีปัญหาอยู่นะครับ เวลาเราขับรถเราก็ต้องฟังด้วยว่าเออเขาเกิดเหตุการณ์อะไร เนี่ยเขาจะประกาศตลอดเวลา เราจะได้รู้ว่าอ๋อตอนนี้นะ ถนนนี้นะ อย่าอย่าขับ ให้เลี่ยงเส้นทางอื่น แล้วเขาก็จะบอกเส้นทางมาวิ่งยังไงยังไงยังไงนะครับ อ่ะ ดูต่อ พี เอ แปลว่า Public Announcement คือเรากดเนี่ยเราสามารถพูดให้กับผู้โดยสารในรถแล้วก็นอกรถได้ เราสามารถเซตว่าเราจะจะเอาในรถหรือนอกรถ ตอนนี้ผมเซตเป็นทั้งในรถนอกรถนอกรถเลย เรากดปุ่มนี้ เราพูดยังไงอ่ะ พูดกับนี่ไง ไมโครโฟนอยู่นี่ เป็นก้าน ก้านอยู่นี่นะครับ ก้าน ดึงขึ้นมา ฮัลโหล สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน อ่า ผมพูดอย่างนี้ เจ เจหันมาเลยนะครับ คนนู้นเขาเขาก็มอง มึงพูดภาษาอะไรของมึงวะเนี่ย นะครับ เพราะว่ามันได้ยินทั้งในรถแล้วก็นอกรถเลย อ่ะ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้คือเป็นการเปลี่ยนค่าโดยสาร ตอนนี้จริงๆมันเป็นอัตราค่าโดยสารตลอด ก็คือสองเหรียญเจ็ดสิบห้า มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่สมัยก่อนเนี่ยมันมี ถ้าเกิดมีเปลี่ยนปุ๊บเราก็กดตรงนี้ว่าเป็น peak hour peak hour คือเวลาเร่ง เอ่อ peak hour to peak นะครับ to peak คือเวลาเร่งด่วน เวลาเร่งด่วนเป็นอัตราค่าโดยสารหนึ่ง off peak ก็คืออัตราค่าโดยสารอีกค่าโดยสารหนึ่ง ทีนี้มันไม่มีอัตราไหนแล้วมันอัตราเดียวกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่เปลี่ยนว่า เอ่อ อัตราค่าโดยสารของทริปต่อไปเป็นอัตราอะไร ตอนนี้ก็ราคาเดียวกัน แค่โชว์ให้ดู เนี่ยเป็น text message ตอนนี้ผมไม่มี message อะไรที่จะโชว์ให้พี่น้องดูนะครับ คือ message ตัวนี้ก็คือ message ตัวนี้ก็คือบอกว่าเอ่อทางศูนย์เนี่ยเขาจะติดต่อเราว่าเออสมมุติว่าเราต้องเปลี่ยนเส้นทางไปทางนู้นทางนี้ เราไม่รู้ว่าเราจะขับเส้นไหน เขาจะส่งส่ง message มา หรือไม่ก็จะมีรายละเอียดอย่างอื่นที่เราจะต้องรับทราบ เขาก็จะส่งรายละเอียด message มาตรงนี้ให้เรารับทราบเหมือนกัน ตัวนี้เป็นอะไร ตัวนี้เป็นการปรับระดับเสียง ระดับเสียง ตัวนี้ก็คือเสียงไมโครโฟนที่ผมพูดออกไปเมื่อกี้ดังๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไอตัวนี้ ตัวนี้คือคืออะไร ตัวนี้คือเสียงของหูโทรศัพท์ หูโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวมาโชว์ให้ดู หูโทรศัพท์คือตรงนี้ นี่หูโทรศัพท์อยู่นี่ หูโทรศัพท์เนี่ยเราใช้สำหรับในการสื่อสารระหว่าง เอ่อเรากับศูนย์ของเรานะครับ การสื่อสารที่นี่จะเป็นระบบที่ยังไม่ค่อยไฮเทคเท่าไหร่ ก็คือเป็นสื่อสารได้แค่ทางเดียว การสื่อสารทางเดียวก็คือว่าพูดได้ข้างละสาย ข้างละข้างเอ่อฝั่งละครั้งหนึ่ง สมมติว่าเราจะพูดกับเขาเนี่ย เขาต้องเงียบ เขาต้องหยุด เขาห้ามพูด ถ้าพูดพร้อมกันมันชนกัน เวลาพูดเนี่ยก็คือมีปุ่มกด กดค้าง แล้วเราก็พูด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  พอพูดเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อย แล้วเราก็ต้องฟังเสียงทางนู้นเขาพูดอะไรมา ถ้าทางนู้นเขาเอ่อเขาพูดมาแล้วเราพูดไปคราวนี้มันชนกันฟังไม่ได้ เพราะมันสื่อสารได้ครั้งละทาง ต้อง ต้องกดปุ่มแล้วก็ให้เขารู้ว่าเออเราจะพูดต่อนะครับ คิดว่าอนาคตเขาคงปรับเป็น two way แต่ตอนนี้มันเป็น one way ระบบนี้มันมีตั้งนานแล้วนะครับ คือระบบที่เราสามารถสื่อสารกับศูนย์คือโทรศัพท์เนี่ย ติดต่อกับศูนย์ได้ตลอดเวลา มันเป็นระบบนี้มาเป็นจะ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เอ่อ มีอะไร อันนี้ log off อันนี้เวลาผมทำงานผมก็ต้อง log in อันนี้ log off ก็คือเอาชื่อออกจากระบบ ตัวนี้ ตัวนี้แค่ขานว่าเราอยู่ป้ายไหน ตอนนี้ผมแค่จอด
Next stop, Terrace Street and Fifth Avenue.
ได้ยินไหมครับ พอกดปุ่มนี้เขาขานบอกว่าตอนนี้เราป้ายต่อไปคือ เอ่อ Fifth Avenue แล้วก็ Terrace ก็คือป้ายที่เราอยู่ปัจจุบันเนี่ย คือให้กดอีกทีนึง เพราะว่าคันนี้มีประกาศผู้โดยสารทุกเส้นทางว่าเออเราอยู่ป้ายไหนแล้วป้ายไหนแล้วนะครับ มันก็จะพูดอัตโนมัติ อ่า บางทีเรากดย้ำอีกทีหนึ่งให้เขารู้ว่ามันคือป้ายไหน อันนี้ปุ่ม พี อาร์ ดี ที คือใช้ติดต่อกับศูนย์ เวลามีปัญหาฉุกเฉิน ฉุกเฉินนี่ไม่ใช่แบบฉุกเฉินแบบสุดๆนะครับ เหมือนกับว่ามีเหตุเพลิงไหม้หรือว่ามีการเกิดการทะเลาะวิวาทหรือเกิดการอะไร ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าเกิดอย่างนั้นมันเป็นอีกปุ่มหนึ่งที่ผมเคยเสนอไปแล้วที่เราต้องกดกดที่ขาเรานะครับ แต่ตรงนี้มันเป็นปุ่มคล้ายๆฉุกเฉินว่าเฮ้ยรถเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีอาการแปลกๆนะมันอาจจะวิ่งไม่ได้หรือว่าผู้โดยสารคนนี้เขาเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วเราต้องเราต้องใช้เวลาการช่วยเหลือที่ค่อนข้างเร็วเช่นไม่รู้ว่าจะไปสายไหน แล้วตอนนี้เขาต้องรีบไปเราก็กดปุ่มนี้เหมือนกัน อันนี้ public เอ่อ public speaker announcement คือมันจะมีคำพูดที่เซตไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นการพูดให้ลูกค้าฟัง อย่างเช่นคำพูดนี้ก็คือห้ามสูบบุหรี่บนรถ กดให้ฟังนะครับ กดไปแล้ว
Do not smoke, vape, or use drugs on transit. Smoking and drug use are illegal and disrespectful of others.
นะครับ
Violators may be arrested or fined.
อ่า จบไปแล้ว อ่าเขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่บนรถ มีอะไรบ้างให้เลือกอ่ะ เออ นี่บอกว่าในบนรถเนี่ยนะมีกล้อง มีกล้องก็อย่างที่โชว์นะครับ ก็คือ คล้ายๆกับว่าเขียนสื่อให้วัวกลัว ถ้ามันจะทำจริงๆมันก็มันก็อยากจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเราก็กดปุ่มตรงนี้เราก็บอกว่าเอ้ยบนรถเนี่ยมีกล้องนะ อ่า ผู้โดยสารนี่ปุ่มต่อไป ผู้โดยสารขึ้นมาให้ขยับไปข้างหลัง อ่า นะครับ แล้วมีอะไรข้างหน้าป้าย last stop แล้ว ให้ออกจากข้างหลัง อ่ะ มีเสียงอะไรเข้ามาอีก เหมือนเขาจะมี announcement อะไร อ่ะ เงียบไปละ อันนี้เป็น text message ให้เรา message บอกทางศูนย์เรา เวลา คือศูนย์เนี่ยมันมีทั้งหมด ห้า ศูนย์ แล้วรถเนี่ยมีมันมีร่วมๆ สี่พัน คันนะครับ ถ้าเกิดจะให้โทรทุกครั้งเนี่ยก็ไม่ไหว บางทีเราก็ต้อง message message ว่าเออบางทีมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น อย่างเช่น อ่า ตอนนี้ผู้โดยสารโหลดนะ ก็กด message ไป ผู้โดยสารโหลดเสร็จแล้วอ่ะ resume เอากลับมาเหมือนเดิมนะ ตอนนี้โหลดเพราะว่ามีคนใช้ เอ่อ รถเข็นเยอะ เราจะไม่รับผู้โดยสารนะ ก็ overload จิ้มตรงนี้ไปนะครับ เลื่อนลงมา เลื่อนเลื่อนเลื่อน แล้วก็จิ้มลงไป อ่า บอกว่าตอนนี้นะ เรา เรา เรามาช้านะ สิบห้า นาที late นะ บอกให้เขารู้ แล้วก็เรามีการันตีเบรก สมมุติว่าเราถึงที่ ที่ ที่ป้ายของเรา ป้ายสุดท้ายเรานะครับ เราก็จะมีการ recovery ถ้าเกิดว่าเราเบรกของเรามากกว่าปกติ เราก็จะจิ้มคำนี้ late beyond recovery อันต่อไปก็ เออ ฉันขอใช้การันตีในการพักของฉันนะ การันตีในการพักของฉันหมดแล้ว มันก็มีหลายๆอย่างนะครับ เยอะไปหมด ผมก็ยังไม่เคยศึกษาทั้งหมดเลย เพราะว่าส่วนใหญ่ก็รถเมล์ที่นี่จะค่อนข้างตรงเวลา อันนี้เป็นเกี่ยวกับอัตราปรับค่าโดยสาร อย่างเช่นปรับครึ่งราคา ทำให้ดูนะครับ มันมีหลายอย่าง สมมติว่าคนขึ้นเยอะๆ กดให้ดู อ่า ผู้ใหญ่กี่คน อ่า adult หนึ่ง เห็นไหม กดผู้ใหญ่สองคน ราคาค่าโดยสารจะขึ้น youth youth คือเด็ก เด็กขึ้นกี่คน อ่า สองคน สามคน สี่คน คนสูงอายุ อ่า ปรับได้ ราคาขึ้นไปเรื่อยๆ คนพิการ พวกนี้คือสมมติว่าผู้โดยสารขึ้นมาเป็นกรุ๊ปเลยนะครับ กรุ๊ปเยอะๆเลย หลายๆคนเนี่ย แล้วก็เขาขอจ่ายทีเดียว แล้วก็กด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  นะ group fare พอกดโอเคปุ๊บ ยี่สิบสองเหรียญ ยี่สิบห้า ให้ tap ด้วย Orca Card Orca Card ก็คืออันนี้ก็คือเป็นบัตร บัตรที่เขามี มีเงินอยู่ในนั้น แตะขึ้นมา หรือถ้าเกิดเขาจะจ่ายเป็นเงินสดก็ใส่ไปในนี้ นะครับ นี่ดูคร่าวๆ ก็ ถ้าเกิดเขาจ่ายบัตรผิด ต้องการคืนเงิน นี่ tap ตัวนี้กลับให้เขา tap อีกรอบนึง เงินก็จะกลับมาที่บัตรเขาเหมือนเดิม นะครับ จริงๆ ฟังก์ชันมันเยอะแยะไปหมด ถ้าบอกพี่น้อง โอ้โห มันก็เยอะอยู่ แต่ก็ให้ดูคร่าวๆ อันนี้ให้ปรับสีของเครื่องนะครับ ให้ปรับแสงว่าแสงสีอ่อนไหม เข้มไหม ให้ขึ้นมากกว่าเดิมแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นการปรับว่าตอนนี้เราวิ่งสายอะไร เราจะไปสายไหนต่อไหม ฟังก์ชันของมัน อย่างเช่น อันนี้นะครับ enter route and run เราจะวิ่งสายอะไร ให้เรากดตรงนี้ พอเปลี่ยนไปปุ๊บ หน้าปัดทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป หน้าปัดเนี่ย อันนี้คือ คือบิลบอร์ดเขาเรียก เอ่อ บิลบอร์ดข้างนอก คือป้ายหน้ารถ เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับ พอกดปุ๊บมันสัมพันธ์กัน มันก็จะเปลี่ยน ตอนนี้มันเป็นเขียนว่า terminal ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเลย หรือว่าเราจะกดเป็น manual คือทำเองก็ได้กดจากปุ่มข้างบนเองเลย ไม่ต้องใช้เครื่อง โอ บี เอส ตรงนี้ นะครับ วันนี้อ๋อสุดท้ายนี่อีกปุ่มหนึ่ง อาร์ ที ที อาร์ ที ที คือเหมือนกับ ปุ่ม ก่อนหน้านี้คือ พี อาร์ ที ที อันนี้คือเร่งด่วน อันนี้ไม่เร่งด่วน อันนี้ทั่วๆไป บอกว่าเออวันนี้ทำไมรถมันแอร์ผิดปกติหรือเปล่า อยู่หรือว่าหน้าปัดรถตอนนี้มันมี มันมีเอ่อแผงหน้ารถเนี่ยมันมีอะไรขึ้นมาแปลกๆไฟหน้ารถฉันอยากจะรู้มันคืออะไรมันจะมีผลอะไรกับการขับไหมเรากดธรรมดาทั่วไปนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนรู้สึกคลิปจะยาวมากกะว่าจะคุยสั้นๆออกมายาวเหมือนเดิมอีกแล้ว ขอบคุณนะครับที่ รับชมในคลิปนี้จนจบขอบคุณครับ สวัสดีครับ